โดนเป็นหล่น แรมโบ้เล็ก จัดน็อกทิ่ม กีราดหงายท้องให้กรรมการยุติยกสอง คลิป แรมโบ้เล็กชาจนบุญนักมวยไทยจากจังหวัดชัยภูมิโชว์ฟอร์มสุดสวยอีกครั้งหลังขึ้นเป็นคู่รองในศึกวันไฟท์ใน ยี่สิบเก้า ที่สนามไวเวทีลุมพินี รามอินทรา เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไฟต์นี้แบกน้ำหนักพาแฮมกีราดนักมวยจากอิหร่านที่ไม่สามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ ตัดสินใจชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ปอ อย่างไรก็ตามแรมโบ้เล็กโชว์พลังกำปั้นที่หนักหน่วงปล่อยอาวุธเด็ดหมัดขวาตรงส่งคู่ชกชาวอิหร่านหล่นลงไปให้กรรมการนับถึงสองครั้งก่อนที่ระฆังในยกแรกจะช่วยไว้ได้ทัน ยกที่สองแรมโบ้เล็กยังเปิดเกมลุยต่อเนื่องทิ้งขวาตรงส่งคู่ชกเลือดสาดหงายท้องหล่นลงไปให้กรรมการนับแปดจากนั้นไม่ปล่อยโอกาสทองทิ่มขวาตรงส่งลงไปกองอีกครั้งให้กรรมการยุติการชกในที่สุด จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้แรมโบ้เล็กชาจนบุญคว้าชัยเป็นไฟต์ที่สามติดต่อกันพร้อมรับเงินโบนัส ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ เกือบ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ติดมือกลับบ้านได้เป็นครั้งแรกในศึกวันรายการใหญ่